ก็เมื่อวันนี้เว้ยวันอะไรวะวันศุกร์นี่แหละที่ผ่านมากูโดนคอสเ,เ,เ,เตอร์โทรปั่นเลยมัดไม่ไม่ได้โดนโทรปัน่นกูวปั่นมันมาโทรมาบอกบอกว่าสวัสดีครับขอสายคุณชวกรครับกูว่าครับพูดอยู่ครับเออคุณชวกรชวกรไม่เรียกกูชวกรนะคุณชวกรเนอะอ่ ทางเราได้ตรวจพบว่าเบอร์เบอร์นี้นี้นี้แต่เบอร์ที่มันพูดมาไม่ใช่เบอร์กูเว้ยกูอ๋อไม่ใช่ครับไม่ได้ใช้เบอร์นี้ครับอ๋อเบอร์ของคุณได้มีการเกี่ยวข้องกับเว็บพนันและก็โปรโมทเว็บพนันนะครับผิดกฎหมายที่จังหวัดที่จังหวัดตากครับเออได้มีการเปิดใช้ติมเบอร์นี้นี้นี้น,นี้กู อ๋อไม่ไม่น่าใช่ครับว่าวันไหนนะพี่มันก็บอกวันที่มาว่าวันที่เก้าเดือนเดือนไหนอะไรปีที่แล้วยังไม่ได้เออแล้วทีนี้อ๋อกูบอกไม่ใช่ครับอ๋อไม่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 ใช่ไม่ใช่ของผมครับผมไม่ได้ทำครับเอาทางนี้คุณยืนยันใช่ไหมครับว่าคุณไปไม่ได้ไม่ได้อ่าเปคนไปเปิดเบอร์เองเปิดเบอร์เองซิมซิมที่เปิดเบอร์มึงรู้ไหมมันใช้คําว่าอะไรมันพูดว่าอะไร เดือดซิมอ่ะไม่สักมันบอกว่าซิม e e i s งง <S hm, อ่ะอืมอ่าซิม e i H. s อ่าไม่ทราบว่าเป็นคนไทยอยู่ว่าไอ้เฮียอะไระเอองงเลยซิมอะไรวะ e i s วะฮะซิมอะไรนะ กูไม่เคยได้ยินสิมชื่อนั้นแล้วประเด็นประเด็นคือกูกูเอกใจว่าไอ้สิมเฮียแล้ะสิมเ e อเอสกูงเงียบสักพักกูว่าเอกใจเอไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่ตั้งแต่มันมาถามเบอร์กูแล้วไม่ใช่แล้วมันจะให้กูไปแจ้งความที่จังหวัดตาก เพื่อเพื่อที่ว่ากูจะได้ดําเนินคดีอะไรเนี่ยแหละเหมือนที่มึงเคยโดนอะ่ะแล้วทีนี้เว้ยกูเลยคิดไ,ได้อาสัตว์เจอรรรกูเสร็จกูแน่มึงเล่นกูใช่ไหมกูเลยบอกว่าเออเบอร์เบอร์ไหนนะพี่พี่โทรอ,อีกทีให้ฟังให้ผมฟังหน่อยมันก็บอกเบอร์นี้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 เอ,นเออไอ้ขี้ด๋องซื้อมาทำขี้อะไร ซื้อให้กูทำเฮียอะไรกูบอกกูไม่ได้สนใจจะเล่นไอ้สัตว์อะไรได้ยิงไรอ๋อกูบอกกูไม่ได้สนใจจะเล่นไอ้เฮี้ยกูไม่ได้อยากจะเล่นซื้อไห้กูทำควยอะไรเนี่ยวอะเป็นเศษได้ไหมเฮี้ยไม่ทันแล้วไอ้เฮี้ยมันมือชกไอ้ไอ้ไอ้เฮี้ยระบบสตรีมม่งวัดมือชกที่ผายแล้วเท่าไหร่เนี่ยเฮียร้อยกว่าฟิฟบีบาทค่อยคืนปีหน้าแล้วกันไอ้เฮี้ย กูขายกล่องมาเลยเนี่ยขายกล่องอะไรเคานเตอ,อร์เคาน์เตอร์เอ้ามึงไปสุ่มไอ้กล่องก็ได้เหรอฮะไปเล่นได,ได้ไอ้สุ่มได้กล่องมาเลยไม่กล่องกล่องอยังเหลือไม่ได้ขายาหมด oh. เหลือกล่องไอครังเออเรื่องเรื่องกูต่อต่อต่อกูออคิดว่าเอ้ยซิมซิมนี้วันนี้วันนี้กูเราอ๋อสงสัยลูกน้องผมเอาไปใช้ครับพี่มันก็มันก็เงียบแล้วก็ คือยังไงครับลูกน้องเอาไปใช้นี่คือยังไงครับอ๋อพอดีผมให้ลูกน้องไปส่งของครับมันก็มันก็เอ้ยมันก็เงียบแบบแปลกแปกแล้วมันมันเริ่มเงียบแล้วแ่บพูดตะกุกตะกักอ่ะอ๋อเออคือทางนี้คุณต้องไปดําเนินอ่าดาเนินดําเนินคดีที่จังหวัดตากนะครับว่าอ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้รูเราไปจัดการให้ก็ได้ครับไม่ไม่ไม่ครับไม่ครับไม่ครับเรื่องนี้เกี่ยวกับของของคุณครับคุณต้องไปจัดการเองครับอูบอก อ๋อไม่เป็นไรครับมีลูกน้องอยู่ในกรมพอดีครับกรมตํารวจแถวจังหวัดจังหวัดตากอ่ะครับมันก็เงียบแล้วกูก็บอกโอ้ย้าไปจังหวัดตากใช่ไหมพี่แล้วก็ใช่ครับใช่ครับแต่เรื่องนี้คุณต้องมาดําเนินการเองนะครับเพราะว่าคุณจะฝากใครทําไม่ได้มันเป็นชื่อของคุณเองชื่อของคุณไปเปิดเองโอ้ย้าไปอ๋อไ,ไม่ไม่ไม่ครับเดี๋ยวผมให้ลูกน้องไปจัดการเพราะผมให้ลูกน้องไปส่งของที่นั่นพอดีแล้วเขาอาจจะเอาชื่อผมไปใช้ไปใช้ทํางานนะครับไปใช้โรงงานไปใช้อะไรพวกนี้ครับ มันก็เงียบเลยเว้ยมันก็อึง้งอึ้งไว้เฮี้ยมันมันก็อึง้งคงอึ้งประมาณว่าเฮี <c oughs> ้ยก,กูโทรมาหาใครเนี่ยไอ้สัสทาไมเขามีลูกน้องทําไมอะไรตํารวจเขามีตํารวจวะอะไรประมาณเนี่ยทีนี้กูเลยน้องน้อง,องไอเด็กใหม่ที่มันมาเข้าแผนกกูกูเลยบอกเอกูเลยแกล้งเอทตามันได้ยินกูอยู่ได้ยินอยู่ว่ากูคุยกับไอเฮี้ยคอนเเตอร์อ่ะกูเลยแกล้งเฮี้ยคอนเเตอร์ไอไน้นายมึงแฮกเข้าโทรศัพท์กูดิตามเบอร์ดีให้หน่อย มันได้ยินกูพูดเว้ยมันก็อะไรนะครับคุณว่าไงนะครับกูบอกอ๋อเปล่าครับผมคุยกับลูกน้องครับคุณควรตีนผมหรอครับผู้อะไรพูดไปพูดตัวแบบเสียงแข็งเลยเว้ยผมจะไปกวรตีคุณทําไมล่ะครับไอ้เรื่องที่คุณบอกมามันเป็นเรื่องของผมไม่ใช่หรอครับผมกําลังซีเรียสนะครับผมกำลังจริงจังนะครับผมเครียดอยู่นะครับมันก็เงียบแล้วก็เหมือนประมาณว่ามันจะว่ากูว่าเออกูควรตีนมันอะไรอย่างเงี้ยกูเลยเงียบ ฟังมันสักพักหนึ่งมันก็บอกว่าอ๋อเดี๋ยวผมให้ผู้จัดจการผมติดต่อคุณไปอีกทีนะครับเพื่อะไปการว่าบอกวิธีการจะต้องทอํายังไงอะไรประมาณนี้แหละแต่กูเอาเอาหูออกจากโทรศัพท์แล้วว่ากูปล่อยนายไอ้นายมึงแค่เข้าเบอร์โทรศัพท์เข้าโทรศัพท์กูเลยเดี๋ยวนี้เลยแค่เข้าตอนนี้เลยเบอร์ศูนย์แปดกูพูดแค่ว่าศูนย์แปดศูนย์ศูนย์แปดแปดแค่นั้นแหละแม่งมันแม่งตัดสายกูเลยมึง <c oughs> <c oughs> เฮียแล้วอย่างโลกอะแม่งมึงต้องมึงต้องอยู่ในเหตุการณ์กับกูอะวาตัดสายเสร็จอไอ้นายถามกู อะไรพี่คุณคุณคอเหรอคุณคอเหรอบอกเออสัตว์คอนเทเตอร์เจอกูปั่นนี่ยอ้ยังฮาเลย <c oughs> เหียแมงโคคิดแล้วกูแมงโค้คิดแบบไอสัตว์กูติดต่อพราค้ายาอะไรใหญ่หรือว่าพวกโปรโมทโปรโมวไมปพนันมีเส้นมีสายอะไรพวกนี้หรือเปล่าวะไอ้เหี้ยแม่งแบบโลกทิพผายเลยเสียงที่มันกูอยากกูเมื่อวัวนนั้นอะ โอ้ยี้ยมึงมึงกูเจอเสียงแข็งไี่สัตว์ไม่ตึงด้วยอี้อ่ขผมมึงเสียงแข็งกูแข็งกว่าไอ้หี้ยมะันมันมันก็มันก็เขียนแข็งคือใไรใส่กูนะมันพยายามจะให้กูอับเอาไม่ได้อ่ะอี้ย่แต่เคารพกูเหนือกว่าจบเลยอี้อสำเนียงการพูดแม่งเหมือนแบบแม่งเหมือนคนอีสานไม่ก็คนลาวอ่ะพูดแบบเร็วๆพูดรัวๆกูแบบ อไอ้สัตว์เจอกูโทริีคนแล,ล้วมึงอ่ะจะเล่นกูเหรอไม่ได้แดกกูเลยหรอกไอ้สัตว์น้องกูขำิี่หายเลยเด็กใหม่อไอ้สัตว์แล้วมันก็เล่นตามกูด้วยนะตอนกูบอกว่าไอ้นายแฮกเข้าเบอร์นี้ดิแฮกเข้าโทรศัพท์กูดีตามเบอร์นี้ให้หน่อยเบอร์ไหนพี่มันพูดขึ้นมาเสียงดังเลยนะเบอร์ไหนพี่มันก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยเฮียนานก็ตกใจเลยคุณกัวตีนคุณกัวตีน,ตนผมเหรอครับเกือบ กลัวกูโดนตามตัวอย่ารีบวางรีบพูดรีบวางเลยเสตว์เออบอกบอกมันจะรีบวางทำไมไม่คุยกันต่อเนาะเออมันมันกลัวไงทีแรกโทรกลับไปเลยทีแรกกูจะโทรกลับแต่กูรู้ว่าเออโทรกลับไปมันก็ไม่รับหรอกกูเลยไม่โทรทีแรกกูอะไรก็คุยคุยกับมันอีกรอบหนึ่งว่าอ่ะยังไงต่อครับจะให้ผู้จัดการคุยคุณคุยกับผมยังไงครับ แม่งวางก่อนไอ้เชียกูแบบไอ้สัสเอ้ยก็จะกดตีต่อเออก็จะกวนตีต่ออ,อ่เนียจบแล้วกูกำลังจะเล่นเลยอ๋อพอดีที่ว่ามันมีปัญหาตรงเนี้ยผมให้ลูกน้องผมไปไปดูอ่าอะไรนะเกี่ยวกับพวกเว็บพนันอ่ะที่มันบอกกูอะกูจะเล่นประมาณนี้ไว้เล่นว่าอ๋อลูกผมส่งลูกน้องไปคุมบ่อนเว็บพนันออนไลน์แถวนั้นนะครับกูจะบอกชื่อเว็บแบบปอม,ปอมอๆอะไรพวกนี้อะไรไปเลย กูจะทำให้แบบกูเป็นพ่อค้าลายใหญ่อะไรอย่างงี้ไปเลยไอ้เหี้ยกูแบบกาเล่นแนวสนุกเลยอะเด <c oughs> ี๋ยวตกมาบ้างเหี้ยอะัรนะเออกแบบูน้ากูกูกูไม่รู้หรอกว่าเป็นยังไงแต่กูน่าจะดาวสีหน้าไม่งอกองแบบเหี้ยไงทีว่าไอสัตว์รู้จักตำรวจด้วยเจ็ดแม่ให้ลูกน้องไปส่งของส่งของเหี้ยอ,อะไรวะเนี่ยแล้วเกียวกับเวบพนันด้วยแม่งไม่แม่งไม่ก็เตแบบไม่รู้สึกตกใจไม่รู้สึกเหี้ยอะไรเลยไอสัตว์กูเจอใครอยู่เนี่ยมันคงคิดประมาณเนี้ย แล้วไอ้สั์เล่นกูอะของที่มึงเจอมันแบบอะไรนะมันไปเปิดใช้อะไรนะของมึงอะถามมันถามเอเอมันถามกูเหมือนมึงก็ได้ว่าเวลาได้เซ็นเอกสารอะไรพวกเนี้ยเออเซ็นว่าเอาไปทําอะไรยังไงตรงตรงไหนบอกป้างไหมอะไรอย่างเงี้ยแค่เด้วกันเออกูก็บอกอ๋อเซ็นหมดครับเซ็นหมดทุกอย่างเลยครับบอกกำกับ<อ>ว่าทําอะไระตรงไหน น่าจะตีเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้หรอกไอ้หียแต่ที่รู้อ่ะเอากูไปลงหรอกเออกูไร้สั์บอกแล้วต้องเจอกูไอ้พวกเหียเนี่ยกูยอยากให้พวกมันโทรมาต่อยกูสตรีมจังเลว่ะน่าจะสนุกน่าดูน่าจะมันน่าดูอเออได้คอนเทนต์นเยอะไอ้หีย